ไปกินเกลือจากลาบไก่ ฝาขอใหญ่มาหอดแล้วจะวางกินนั่นหอก จะวางกินนั่นหอก ลอยเอ้ยสาวผู้ไทยนั้นได้หอกให้นางอดเจ้าชาเลียวเอาไว้โซ่ไว้ขา ผู้
มดอย่างดอกหนึงค่ะอย่างดอกหนึงมันสิบ่มาเห็นบ่ได้อยู่บ่
ลอยเอ้ยมาหอดแล้ว มาหอดแล้วจะวางกินไม่หากินจะวางกินไม่หากิน
ผ้านะแม่ป้า ไหน จ้า ผู้ยากกระจ้างเพิ่นเข้าเลย เดินเดินจ้างมาเลย
ใช้ขมาก็ยาก แล้วบอก
ใช้ขมาก็อยาก ไอ้เขาเรียกอะไรล่ะ ร้านร้านร้าน
ว่าบ่ได้มันนึงก็ได้ดอกว่า เพราะว่าเอามาถวาย
เจ้าเฮ็ดไม่
แจ้งขายเพิ่นแล้ว ผ่าพิเศษเรียบร้อย ให้เพิ่นผ่าพิเศษแล้ว
อย่าได้อย่าได้เอาเข้ามาห่มไปยัง
เออบ่ต้องเอาขึ้นมานี้มันที่อันนั้นที่อันนั้น
ไอ้กับพี่เอาเข้าเลยจะค่อยแน่
เอออันยาดอกเพิ่นอยู่พุ่นบ่ได้อยู่ใกล้เพิ่นอันนั้น
โตยังโตสุดท้ายนะเลขยังขึ้นแล้วฮะ ฮะ
อะไรแล้วว่า
สามบ่
ตาสมี
ตัวมาแล้วก็
วันนี้เจ้าเจ้าเบิร์กันจะได้พานำไปไหว้ปู่ตาเนี่ยกับเพื่อนเที่ยงอย่างน้อย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มาสัม
พุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่าวันนี้ ทำพิธีได้เสร็จสิ้นแล้วครับอันนี้คือเพื่อนเราบอกตามเลยได้ป้าได้นั่นให้เพื่อนอยู่บอกป้าได้กันเอาเหล้าให้ใกล้ตัวหมูที่เพิ่นบ้าเพิ่นหมดไว้
ป้า ป้าเอาให้เพิ่นกินบัดนี้เอาจี้เอาอันนั้นให้เพิ่นกินข้าวน้ำซ้ำปลาเอาปลาให้จิกให้ใส่
อ่ากับป้าได้เพื่อนกินเนี่ยได้ มันเป็นต้อนใหญ่อะไรเพื่อนจะกินยาก ป้าแน่ยิกแน่
เออ
อ่าถวายเพื่อนลิ้น
ปาดแปะไป ปาดแปะไป
ตัวใดที่มันดีเพื่อนก็จะบอกมา เพื่อนเลี้ยงเพื่อนเกิดยิ้มแล้วเพื่อนก็จะ ที่ได้แบ่งปันให้ลูกหลานของเขานี่แหละ อ่าไปจุดทูปจุดเทียนกันเริ่มจุดเลยนะครับเด้อ
ครับวันนี้ผมก็มีแนวทางที่ดี แนะไว้ให้ครับ <laughs> ผู้ตาเพื่อก็คือแซงโซ่แซงหลามครับงวดหน้าเนี่ยครับ ให้ค้าขายให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
สาธุอยู่ดีมีแห่งพร้อมเด้อ
งวดหน้านี่นะครับ เพิ่มก็ให้แนวทางไว้นะครับ เอาไปพิจารณาไว้นะครับเด้อ ที่เจ็ดครับ
คอยจะให้คนอยู่อันนั้นเข้ามายันขี้อันนี้ ในยุเอาดึงเข้ามาน่ะยันขี้เพิ่นอยู่โดนกินเขา เออ เออบัดนี้ยูเข้ามาเพิ่มขาดโคงถวายของเฮานะยูเข้ามา เออเฮามาจุดที่บัดนี้เออ ยันขี้ถูกขี้เพจเฮาถือเนาะบ้านเฮา เพิ่นอิ่มแล้วเฮาเพิ่นรับเต้นรับอันนั้นเพิ่นได้เออ
ให้พี่น้องจุดธูปและอธิษฐานเอาเด้อครับในสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังมุ่งมั่นความปรารถนาทุกประการนะครับเด้อ แต่อย่าลืมครับเด้อครับเด้อผมนะตับแตกครับเมื่อกี้